เอาล้างเอาน้ำราดมือเจ็บมือปวดอยู่เนี่ยลงได้ไหมเนี่ย ตักหรือเปล่าน้ำเสียหรือเปล่า
น้ำที่อันนั้น
ไม่ไหว
มีน้ำทุกทีเลยแหละ
สวย ช้างกูอยู่ ช้างกูอยู่ไหน
ช้างออมสิน
กระปุกออมสินกูหายตังเหรียญกูหายหมดเลย
<laughs>
ปวดแข้งปวดขา โอ้หาย
แล้วก็มีแม่ตะเคียนสีเขียวปื๋อเลย มีแม่ตะเคียนสีเขียวปื๋อเลย
นี่ไงสวยเอาสิ
อืม
คุณต้องหลังเลือดสาบาน
มา เฮ้ยแมวนี่กลัวเข็ม
อ้าวตายห่า
อันนั้น
ปวดแขนตรงไหนเอา
เออ
เลือดสาบาน
เออ
เราคือเลือดไทยเราต้องหลังเลือดสาบาน
มันจะเล่นเท่าไหร่เล่นไม่ได้เนี่ย ไหนนี่ ไม่มีกล้องเลยนะ
อืม
พี่กบ ไม่ใช่หรอก
สปอตไลท์
อะไร
สปอตไลท์
เขาไปเอาน้ำที่นู่นมาป่ะ
เฮ้ยเอา อะไรวิ่งวะน่ะ
กะทิก็ดี
เฮ้ย
ลุ่มน้ำแม่กลอง
สาวสวยแห่ง บางกุ้ง
ไอ้หลวยเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะท่านนั่งอยู่
อะไร
จะแย่งไม่ได้ดิ
พี่ นักรบของคนหนึ่งนักรบของคน
เดี๋ยวโดน เฮ้ยอันนู้นแหละพี่
จะเตี้ยไปหน่อย
เออเนี่ยฉันจะทำนี่แหละทรงนี้แหละ
เออ
ทรง ฉันบอกแล้วให้ทำให้ทรงสไตล์นั้นเลย ไปก่อน
สาวสวยแม่ตานีเรา
เฮ้ยเนี่ย
ลูกอะไรไม่รู้
รู้เลยเนี่ย เขาเรียกว่าลูกสาวสวยแม่ตานีเรา
เนี่ย ทำทรงเนี้ย
เออทรงจีน
อย่านะ
ในนี้มันทรงไทยแล้ว
ทรงไทย
อ้าวไปยืนอยู่อบหลังหน่อย
จ้ะ
อบหลังเอามือสอดมาข้างหลังอ่ะ เอาโผล่หน้าออกมา
โอบหลังโอบหน้า
ยังไงอ่ะ
เอามือโอบข้างหลังไง
นี่ไง
เอาไปสองข้างเลยละโอบข้างหลังอ่ะ
อย่างนี้เหรอ
เออ เออ
แย่งดาบแล้วฟัน
สาธุจ้า แย่งไม่ได้เล่นไม่ได้สิ เพราะมันเป็นของเรา ถ้าเป็นของเขมรนั่นฉันเล่นแล้ว
อย่างนี้
ดูแม่ตานีเราแม่ตานีจริงๆนะ
เนี่ย อ๋อถ้าเป็นทรงเอวนี่ก็สวยนะไม่หลวยเนาะหรือให้เขามีเอวอะ
เราไม่ใช่แม่ตะเคียนก็เป็นแม่ตานี
ฮะ
ยักษ์ที่เราทำ
เอวเป็นแบบนี้เหรอ
แต่วันนั้นมันไม่สวยเห็นไหมเอวอะเอวเขาคอดไป เราให้เติม
มัน ก็ถ่ายไปสิ
เออ
ให้เขาปั้นมาเป็นทรงนี้ตัวหลังอ่ะ นี่ต้นหลังอ่ะ
มีอะไรกินอยู่ข้างหน้านี่ไก่ทอด
ฉันบอกฉันไม่เอาเอว
ให้โชค กล้วยทอดหรือไก่ทอดคะกล้วยทอด
อยากกินไก่ทอดเด็กคนนั้นน่ะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เอาอุดหนุนเขาก่อนไหนๆก็ทักแล้ว
ตรงนู้นมีเปล่า เฮ้ยหลวยอันนี้อันดิ
เออ
อย่างนี้มั่งดิ
ขายอยู่ โอ้พระแม่ตัง โอ้อยากกินแบบนี้ ไม่ได้กินเลยแหละไม่ได้กินนานเนาะ
เฮ้ยถ้าสมมติเราเล่นอ่ะเรา ทำหน้ากากได้นะ หน้าตาถ้าเอาเรื่องไว้ เล่นไม่ได้ตรงนี้เป็นของเราไง
ศาลวีรชน
สาธุครับ สารวีรชน เฮ้ย ถอนนั่นน่ะ อันนี้ของแท้เลยเนี่ย
นะ
อันนี้ของแท้นะต้องเป็นศาลวีรชนอ่ะ
เขาปิดไว้
ได้อยู่
อ๋อเลื่อน
เอาก็หน่อยดิเพราะอันนี้เขามีจริง เออไป เดี๋ยวเราไปซื้อเอา
เปิดประตูแล้วปิดด้วย
ไงมาเข้า
เฮ้ย สองอะไรวะเนี่ย23 2311อ่ะพศเดียว 11
โอ้ ก็เลยเป็นค่ายไง
อืม
ถ่ายวีดีโอเนี่ย ทูบกี่ดอก
ไม่รู้อ่ะ เปิดประตูกันดิ
อ๋อเออ เฮ้ยเอาของเราช่วย
เขามีตลาดน้ำบางน้อย
เราไปกินที่ตลาดน้ำตรงไหน
ตรงไหน
เขาเข้าไปว่าได้ด้วยใช่ไหม
เขาจุดธูปข้างนอก
รอเราซะด้วย
40ด้วยนะ
อันนี้ของจริงไงเราถึ
เข้าไปบ้าน
งขอไง ไม่ยัง สะบัดแรงจัง อะไรอ่ะ <laughs> อ่ะโอเครู้กัน เนี่ย หดหด ไม่หดก็ก้าวเลยแหละ ครับหดหด
ไม่มีขีดล่างด้วย
ดีดแรงจ้าโอเคข้าพเจ้าจะจบจะหยุดไงฮะ หนึ่งจามโอ้ยวันรอเก้าเลยเนี่ย ใช่ สาธุจ้า ตามนั้นครับ ตามนั้น มาแล้วมึงขอซะหน่อย
ปิดประตู ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
เฮ้ยได้เลขเดียวกับยายกบอ่ะ1916อ่ะ เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอ
ไหน อืม
ศาลเจ้าแม่นมสาวก็ได้816ออก19ไง
เอา ไป ไหนซื้อมายัง
จ้า
อะไรอ่ะซื้อมาแล้ว
ตรงไหนเขาบอกตรงไหนมีก๋วยเตี๋ยวกิน
นั่งนั่นไง
ตลาดน้ำตรงไหนอ่ะ
ไม่เห็นไม่รู้เนี่ยมันมีป้าย
อ๋อ
ตลาดน้ำบางน้อยกับ
เปิดถามเขาด้วยเขาปิดเขาเปิดหรือเปล่า
อ๋อได้
ตลาดน้ำบางน้อยเปิดเปล่าเนี่ย
มันซื้อไปทอดกิน20 บาท
ชิ้นหนึ่งดิ
เพิ่มอีกไหมต้องชิมก่อนกลัวมันหวานไปแล้วจะไม่กิน กินมันเขียวเหนียวไม่เอาหรอกมั้ง
เอ๊ะจะได้แบบยายกบอีกปะวะ
หวานที่กุ้งมันไม่ใช่
เอาอีกเหรอ
มัน หวานเพราะว่า
พ่อแม่
มันงอมกล้วย
ก็แหละจะกินอีกไหมหนูไม่กล้า
ทำไม
มันแข็งแข็งกรอบๆเอาไว้กินอย่างอื่น
แล้วจะไปไหนอ่ะ
ไม่ใช่ก็คือว่า จะซื้อเพิ่มไหม
อร่อยไหมล่ะเดี๋ยวดูดิ
มันหวาน
กล้วยมันงอม เตยไม่ใช้กล้วยงอม
เฮ้ยมันได้เลขเดียวกับยายกบอ่ะเนี่ย
ก็เสียใจทำไม
613ก็ดีไง
ไม่เป็นไรก็รวยตายล่ะ
ไปงวดไหนอยู่นู่น
หวยอะไรอ่ะ
ได้ที่ไหนก็ซื้อที่นี่
ไปซื้อสิตังค์เมียในเป๋าเนี่ยเยอะแยะ
ไป
อยู่ในเป๋านู่น
ไป เดินไหน
ตรงนู้นมันมีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เดินหน้าวัดเหรอเดินไหน
นี่ค่ะ สาธุจ้า
อะไร หืม อะไรใหญ่วะ
อ๋อมันโดนช้างขโมยไปแล้ว
เอาละ
มันถอดไว้แล้วเล่นน้ำ ช้างขึ้นมาก่อน ช้างขโมยให้มันคืนดิ
ว่าแล้วใช่ไหม
มันอ่ะเห็นไหม
ช้างหายไปเลย
ตอนนู้นจะดูที่ไหนเลย
เออ ตรงนี้มีอะไรอีกอะ
อันนี้เป็น ของเจ้าเหรอ
เฮ้ยเขามีทหารเรือ
อันนี้อันนู้นดาบอันนี้ปืน อันนี้รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยมั่ง
สาธุจ้ากรมหลวงชุมพร
อันนี้กำลังชุมพร
สาธุครับ
มันอยู่ที่อำเภออะไรอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะ
ชลบุรีไง อยู่ค่ายทหารชลบุรี
ใต้กรมหลวงชุมพรอ่ะที่
เออ
ทำไม
ว่าเรือรบลมอ่ะ
อืม ทหารหล่ออ่ะคนเนี้ย
เดี๋ยวอย่าปืนลั่น
คนนี้หล่อจ้ะ
เห็นปืนอย่างกี้เนี่ย เห็นยัง
อ๋อยังไม่ได้ถ่ายคู่ทหารหล่อเลยค่ะที่แล้วไปก็ไม่ได้ถ่ายคู่ทหารหล่อ
เอา
อ้าว
เนี่ยทหารหล่อที่ถ่ายคู่กัน
เอาข้างไหน
ข้างนี้ข้างนี้หล่อข้างนั้นไม่หล่อ
<laughs>
อันนี้ป้าหมอแท้นะเนี่ย
เห็นหน้าทหารไหม
แล้วไก่กระจิกหน้าเราเห็นว่าข้างบน
เราจะมาฝั่งนี้ฝั่งนี้สว่าง
อะไรนะ
ฝั่งนู้นมันมืดมี
อะไร
บังแสง
เนี่ยเหรอมันจะได้ตบอกทหารไหมล่ะ ตบอกทหาร
เอาแค่ซบแขนก็พอ
อย่าไปสอดในจักรแล้ล่ะ
เออ
จำได้ไหม ทหารหล่อนะให้เกียรตินะเนี่ยแต่เขา
หามเข้า <laughs>
กินป่ะ
จับข้างหลังอ่ะ ข้างหน้าไม่มี
ใช่
ปูโสมเราต้องไปที่นู่น
<laughs>
เพราะของเก่าเขาอยู่นู่นเนี่ย
เอาแล้วอ่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ตอนเด็กๆอ่ะดูปู่โสมเข้าซับอยู่
ใช่
อ่ะ
มันต้องเป็นวัดบางแค วัดแค
เอา
ของ
สุพรรณบุรี
สุพรรณที่ไหนสุพรรณหรือ สุพรรณสุพรรณเว้ย
อ้าวเนี่ย
ต้องจะไปอยู่
ไปที่หนัก
อันนี้อะไรนายขนมต้มเหรอ
ปูโสมที่หนักอยู่ที่วัด
พี่ชัย
พี่ชัยอาสา
ที่อยุธยา
ขนมต้มไหม
ทองดีฟันขาว
พี่ชัยอาสาเขาอยู่ฟันขาว
อืม
ฉันชอบที่หมายอาวุธแบบนี้
เขาเรียกอะไร
เอาไว้รับเวลาเขาฟันไง
เขาเรียกอะไรคะ
จำไม่ได้ไอ้ขนมต้ม
น้ำขนมต้มมาทองดีแฟนขาวแล้วก็อีกคนนึงชื่ออะไร
พี่ชัย
พยาพี่ไทยดาบหักคนนี้เหรอ
ทองดีฟันขาว พี่ชัยอาสา
ครับนี่พี่ชัยอาสา
อาสารบบางระจันป่ะ ขนมต้ม
แล้วพี่ชัยดำหักไม่ใช่
ขนมต้ม
นี่ก็เป็นทหารเขาเป็นอาสาแต่พี่ชัยดำหักเขาเป็นนี่
ทหารเหมือนกัน
เป็นกษัตริย์
กษัตริย์ เป็นกษัตริย์ประจำอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่เป็นลูกน้องกษัตริย์
ใช่เป็นทหารเหมือนกัน
เป็นทหาร
พญา
ค่ะแต่ว่าเขาเป็น
เขาเป็นทหารเหมือนกันแต่เขาเป็นพญา
พญาพิชัยดาบหัก
ก็ไหนใช่ไหม ที่เขาเราก็เป็น เหมือนกัน
นายขนมต้ม
813ไงเฮ้ย613เฮ้ย อะไรวะ ตอนเราถูกเราก็มาอีกอ่ะ เฮ้ยไหว
หืม
นี่ต้องเน้นไหว้อ่ะ เน้นแค่ผลไม้5อย่างรวมไปไง มันเป็นผลไม้คือ ห้ากษัตริย์ไง ใช่ปะพระเจ้าห้าพระองค์ คือเป็นผลไม้ที่ว่า มันไหว้ได้ทุกอย่างใช่ไหม
ไปหาข้าวกิน เดี๋ยวเหมือนวันนั้นอีกก็จะกินรอเที่ยง
เออ
อีกไกลไหมอะกว่าจะถึงที่นู่นไว้อยู่ที่เด็ก
100 กว่ากิโลอ่ะเฮ้ย ไปวัดไอ้นี่เปล่า
จะนอนไหมเนี่ย
วัดอะไรนะ
วัดบ้านแหลม
เออไป
แล้วก็ไอ้นี่มันจะลื้อไอ้นี่อีกอะ
อันนี้แวะอันนี้แวะนานไปแล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เอาเฮ้ย
เอ้า
<laughs>
นี่หลงทางหาทางไม่ถูกกลับมาทางเดิม เฮ้ยมันคนละคนมาวะ
คนละคน
เอ้า เอ้าแต่เสื้อใครเลย
เขาก็เจ้าหน้าที่ที่นี่เนาะ
เสื้อวัด
รู้แต่ว่าเราก็มองเอาคนละคนนี่หว่า
คนละคน
<laughs> ที่ตอนมาไม่เจอมา
แล้วมาเขาอยู่นี่เนี่ย
ตอนมาทำไมไม่เจออะไรวะเนี่ย
แกนางรำ
เหงื่อออกจากกระแลแล้ว
นั่งไหวอะไร
เขาเป็นคนนางรำไงเนี่ยเขาอยู่ที่เนี่ย คนนั้นอะไว้นางรำ
เฮ้ย รถหาย
สมหน้า
ชิบหายแล้วโดนลุม
เนี่ย รถหาย เราเกรงใจเขา
เออ
คันนี้เสียบปรับ
ว่าเนี่ย ห้ามจอดนอกเส้น อ้าว จอดนอกเส้นนี้ไม่ต้องคล่อมเส้นหรือขาวดิงั้น
เหยียบเลย
เออมันต้องเหยียบเส้นดิ
แหมนึกว่ารถหายไปแล้ว
แต่อันนี้มันนอกเส้นนะเนี่ย
น่ารักนะรถเนี่ย
ใช่เตรียมมาปักเลย
ปุ้งกระปิ้งกระมุ้งกระมิ้งกระนุ้งกระนิ้ง